สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมครับ ที่เชลซีครับจะบุกไปเยือนเบิร์นลีย์ที่สนามเทิร์ฟมัวร์ครับ เป็นเกม Premier League แล้วก็จะเตะกันในช่วงเวลา 4 ทุ่มของวันเสาร์นะครับ ก็เป็นโปรแกรมที่ไม่ดึกมากแฟนสิงห์บลูหลายคนก็คงจะได้ติดตามกันนะครับ ก็ความสำคัญของแมตช์นี้แน่นอนครับเชลซีต้องพยายามขยับหนีจากอันดับที่ 4 ให้ไกลที่สุด แล้วก็พยายามทำอันดับให้ดีที่สุดด้วย ถึงแม้ว่าการลุ้นแชมป์ก็คงจะยากหน่อย แต่ก็ต้องพยายามเก็บชัยชนะให้ได้ และที่สำคัญครับเบิร์นลี่นี่เป็นทีมจอมแสบถ้าจำกันได้ เมื่อช่วงเรียกว่าก่อนหน้านี้ครับเกมที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ยเชลซีก็ทำได้เพียงแค่เสมอกับเบิร์นลี่เป็นช่วงเวลาที่เชลซีกำลังเป๋เลย เพราะฉะนั้นเกมที่เทิร์ฟมัวร์เนี่ยต้องพยายามที่จะเอาคืนให้ได้นะครับ ซึ่งก่อนจะไปพูดถึง line up ที่คาดว่าจะลงสนามความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับการคาดการณ์ของเกมเกมนี้เนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนครับ Suzuki Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจนะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษเลยครับ ใครที่กำลังมองหารถยนต์อยู่ Suzuki Surprise Deal นะครับ ลองไปดูกันได้ว่าจะเป็นCelerio จะเป็น Ciaz หรือว่าจะเป็น Suzuki Swift นะครับ ก็ลองไปดูที่เว็บไซต์ก็ได้แค่คลิกไปได้เลยฮะ ที่ www.suzuki.co.th หรือจะเข้าไปส่องกันได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดากับสิงห์ยูสุเลมอนโซดาด้วยนะฮะ แล้วก็กดไลค์เพจของสิงห์ World of Football ไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ ที่เกี่ยวกับทางเชลซีนะครับอ่ะไปดูสภาพความพร้อมกันหน่อยครับ ทางฝั่งของเบิร์นลี่ของชอนไดส์ก่อนเริ่มเกมนี้ยังอยู่ในโซนแดงครับ เพราะฉะนั้นต้องพยายามเก็บคะแนนให้ได้นะครับ ถ้าชนะก็มีโอกาสที่จะแซงเอเวอร์ตันขึ้นไปอยู่อันดับที่รอดปลอดภัยนะครับ สภาพความพร้อมครับตัวหลักๆของเบิร์นลี่เนี่ย ที่ลงไม่ได้ก็คือมาเตชวีดราครับโยฮันเบิร์กกุนมุนซันเอริกปีเตอร์แล้วก็เดลสตีเฟนซึ่งพวกนี้ไม่ใช่ตัวหลักอยู่แล้วนะครับ ตัวหลักที่ต้องเช็คฟิตเนี่ยน่าจะเป็นเบนมีนะครับ เกมนัดที่แล้วที่เจอกับเลสเตอร์เหมือนมีอาการบาดเจ็บที่เข่าก็เลยต้องส่งนาธานคอลลินส์ลงมา ถ้าเบนมีเล่นไม่ได้ก็น่าจะเป็นนาธานคอลลินส์แต่สื่อคาดการณ์คิดว่าน่าจะฟิตครับ ที่เหลือเนี่ยพร้อมลงเล่นหมดนะฮะเอริกปีเตอร์ที่เจ็บไปเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะว่าแบ็กซ้ายตัวหลักเขาคือชาลีเทเลอร์อดีตแบ็กซ้ายของลีดส์ซึ่งเป็นตัวหลักอยู่แล้ว แล้วก็มีเจโรดิเกสที่เป็นตัวสำรองแนวรุกระวังให้ดีครับวูดเวกฮอสกับแม็กเวลสกอเน่เป็นแนวรุกที่ค่อนข้างจะอันตรายแล้วก็สไตล์จะแตกต่างกันนะครับ ดู line up ที่คาดว่าจะลงสนามของเบอร์ลี่หน่อยครับ ประตูเป็นนิกโป๊ปนะครับ ก็ซ้ายเนี่ยเป็นทางด้านของชาลีเทเลอร์เหมือนเดิมครับ ขวาเนี่ยน่าจะเป็นทางคอนอร์โรเบิร์ตส์ครับ มีโอกาสได้เล่น เซนเตอร์เป็นเบนมีกับเจมส์ทาคอฟสกี้นะครับ กลางเป็นจอชบราวน์ฮิลกับแอชลีย์เวสต์วูดครับ ขวาเป็นอารอนเลนนอน ซ้ายเป็นเดไวท์แม็กนิลแล้วก็หน้าคู่เนี่ยจะเป็นแม็กซ์เวลกอเน่กับวูดเวกฮอสครับ ดูแล้วเบอร์ลี่ไม่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลง line up แล้วก็ line up ชุดนี้เนี่ยก็เป็น line up ชุดเดียวกับที่แพ้กับเลสเตอร์มา0-2ครับสำรองของพวกเขาก็อาจจะมีสลับแค่แอชลีย์บาร์นเจริดิเกสแต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่ได้ถึงกับสตาร์ทลงเล่นเป็นตัวจริงนะครับ ช่วงหลังนี่เบอร์ลี่ ทางแมทธิวลอตันก็เป็นตัวสำรองและจะเสียตำแหน่งให้กับคอนอร์โรเบิร์ตนะครับส่วนทางฝั่งของเชลซีครับสภาพทีมเนี่ยทางโทมัสทูเคิลแถลงข่าวครับออกมาบอกว่าสภาพร่างกายของนักเตะค่อนข้างจะฟิตแล้วก็ดีขึ้นหลายคนเลยครับตัวเจ็บยังเป็นตัวเดิมครับก็คือเบนชิเวลแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่น่าจะลงสนามไม่ได้ก็คือเซซ่าอาสปลิเกตาที่มีอาการบาดเจ็บในเกมกับลิเวอร์พูลนะครับแล้วก็ไม่ได้ซ้อมด้วยในมื้อล่าสุดเนี่ยเพราะฉะนั้นอาสปลิเกตาน่าจะลงเล่นไม่ได้นะครับขณะที่อันเดรสคริสเตนเซนที่พลาดให้กับเชลซีมา2เกมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บก็ต้องลุ้นเช็คฟิตแต่จากสื่อคาดการณ์ไม่น่าจะเล่นได้ลูกาคูติโมแวร์เนอร์นะฮะทำประตูได้ในช่วงเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีโอกาสที่จะได้ลงเล่นในเกมนี้เช่นกันแต่ผมเชื่อว่าแวร์เนอร์อาจจะได้พักนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยน่าจะเป็นเมสันเมาส์กับไคฮาวเวสอยู่แล้วเตียโกซิลวานะฮะอย่างที่บอกแล้วก็ชาลูบาเนี่ย มีสัญญาณดีเริ่มกลับมาซ้อมและทั้งคู่เนี่ยหายไปในเกมที่เจอกับลูตันนะครับเกมนี้ก็คิดว่าน่าจะกลับมาได้ส่วนซีเย็กสัญญาณที่ดีล่าสุดทูเคิลบอกว่ากลับมาซ้อมแล้วแต่ผมเชื่อว่าน่าจะยังฟิตไม่พอนะครับก็ line up ที่คาดครับทางฝั่งเชลซีประตูเป็นเบนดี้เกมรับน่าจะเป็นแบบนี้ครับชาโลบาซิลวาแล้วก็รูดิเกอร์วิงขวาเนี่ยไฟบังคับครับต้องเป็นรีสเจมและซ้ายเป็นอลองโซกลางน่าจะเป็นกองเต้กับโควาซิชครับแนวรุกก็น่าจะเป็นไคฮาเวสเมสันเมาส์แล้วก็โรเมลูลูกาคูนี่น่าจะเป็นชุดที่คาดการน่าจะถูกหรือใกล้เคียงที่สุดแล้วนะของเชลซีจากเว็บไซต์ของ Who Score แล้วก็จากหลายๆเว็บที่ผมเข้าไปดูเนี่ยก็น่าจะเป็นชุดนี้ครับไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงนอกจากเตียโกซิวาจะฟิตไม่พอนะครับก็อาจจะขยับรูดิเกอร์ไปเล่นเซนเตอร์ตัวกลางหรือว่าชาลูบาเล่นเซนเตอร์ตัวกลางแต่จริงๆแล้วชาลูบาน่าจะเป็นเซนเตอร์ฝั่งขวาเพราะว่าเราไม่มีอัสปลิเกต้าครับก็น่าจะรูดิเกอร์เซนเตอร์ตัวกลางแล้วก็ซ้ายเป็นมาลองซาแต่เชื่อว่าสุดท้ายซิวาน่าจะฟิตติโมแวร์เนอร์ถึงแม้ว่าจะทำประตูได้นะครับดูเล่นดีแต่ ข้างหลังเนี่ยไคฮาเวสกับเมสันเมาส์เป็นตัวหลักอยู่แล้วใน Premier League เพราะฉะนั้นไม่น่าเปลี่ยนแปลงส่วนฮาคิมซีเยกผมเชื่อว่าอย่างดีที่สุดก็น่าจะเป็นเพียงแค่ตัวสำรองกลางนะก็น่าจะชุดนี้แหละครับโควาซิชกับกองเต้ จอร์จินโญ่ช่วงหลังก็โดนเบียดจากตำแหน่งตัวจริงแล้วก็โควาซิชก็ฟอร์มดีมากๆนะครับรูปแบบของเกม แน่นอนครับเราทราบอยู่แล้วว่าเบอร์ลี่เป็นบอลยาวนะฮะช่วงหลังเนี่ยพอได้วูดเวกฮอสมาเนี่ยเขาจะเป็นกองหน้าประเภทตัวชงให้กับแม็กซ์เวลล์คอร์เน่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เชลซีต้องระวังครับคืออย่าพยายามให้เขาได้เปิดบอลหรือโยนบอลยาวหรือว่าพยายามอย่าเสียฟาวล์ในระยะที่เขาโยนเข้าไปได้คุณลองคิดภาพนะครับว่าถ้าเบอร์ลี่ bomb เข้าไปใส่เชลซีสัก 5-6 ครั้งเนี่ยมันเป็นไปได้เหรอครับที่ว่า เบอร์ลี่จะไม่สามารถ ขึ้นหม่งชนะทางเทโกซิลวาหรือชาโลบาได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดในการป้องกันเบอร์ลี่ทำยังไงก็ได้ครับ อย่าให้เขา bomb พยายามให้เขาเล่นบอลภาคพื้นให้ได้มากที่สุด เพราะอย่างที่เราทราบครับเบอร์ลี่จุดเด่นคือลูกกลางอากาศนะครับที่เหลือเนี่ยจะบอกว่าจริง ๆ แล้วน่าแปลกนะครับเชลซีเนี่ยที่ผ่านมาเล่นเกือบ 10 นัดในการเจอเบอร์ลี่ทั้งเหย้าทั้งเยือนเนี่ยเกมที่เชลซีสะดุดส่วนใหญ่จะเป็นเกมเหย้าแปลกเหมือนกันนะฮะเกมที่เสมอเนี่ยเป็นเกมเหย้านะครับเกมเยือนเนี่ยผมเข้าไปไล่ดูสถิติ 3-4 นัดหลังสุดเนี่ยเชลซียิงเบอร์ลี่ 3 ลูกตลอดซีซั่นก่อนเนี่ยเชลซีถล่ม 3-0 ก่อนหน้านั้นถล่มไป 4-2 ก่อนหน้านั้นถล่มไป 4-0 แต่ในบ้านเนี่ย เวลาเล่นกับเบอร์ลี่เนี่ย 6-7 เกมหลังสุดเนี่ยเสมอ 2 ครั้งนะครับกลายเป็นว่าเฮ้ยเชลซีเล่นกับเบอร์ลี่เนี่ยส่วนใหญ่จะสะดุดในบ้านแล้วเชลซีเคยแพ้เบอร์ลี่ในบ้านด้วยเมื่อปี 2017 เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่า อาจจะเป็นจุดหนึ่งตรงที่ว่าบอลเบอร์ลี่เนี่ย นัดแรกที่เสมอเราเห็นค่าใครจำกันได้ครับเชลซีบุก หนักแล้วก็จบไม่คมจะได้ไหมฮะ ผมเคยบ่นหลังเกมว่าเชลซีจบไม่คมสุดท้ายเบอร์ลี่เขาจะเป็นสไตล์นี้ครับพอ คู่แข่งไม่ได้ประตูที่2เนี่ยเขาจะเปิดหน้าแรกด้วยการ bomb แล้วก็เขามาได้ประตูตีเสมอเนี่ยในช่วงนาที70 กว่าๆแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยบอลของเบอร์ลี่พอในบ้านมันจะไม่เหมือนกับเกมเยือนนะครับคือเกมเยือนเขาจะรับอย่างเดียวเลยเขาจะรับเพื่อที่จะรอจังหวะเหมาะๆสกอร์ไม่ขาดเนี่ยเขาค่อย bomb เข้าไปแต่พอในบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้เล่นรับขนาดนั้นครับด้วยความที่มันเป็นบ้านเขาเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกใจที่สกอร์มันเลยดูแปลกๆว่าทำไมถึงโดนเชลซีถล่ม 4-0 เคยโดน 4-2 แล้วก็แมตช์ล่าสุดโดนไป 3-0 สไตล์การเล่นในการเล่นไปเยือนกับในบ้านเนี่ยมันแตกต่างกันบอลในบ้านพูดง่ายๆครับ ไปเล่นรับนี่แฟนด่ายับเลยครับแฟนโห่กันเกลียวเพราะฉะนั้นเขาต้องเปิดหน้า มากกว่าเดิมคืออาจจะไม่ได้เปิดเกมรุกใส่เชลซีหรอกครับจากที่เคยไปเยือนที่เดอะบริดจ์เนี่ยเปิดเกมรุกแค่ 20% รอจังหวะเหมาะๆค่อย เรียกว่า bomb เข้าไปนาทีเหมาะๆแล้วก็ลงโทษน็อกไปเลย อาจจะแค่ 20% แต่พอเป็นเกมในบ้านเนี่ยเขาอาจจะเปิดเกมรุกขึ้นเป็น 30% หรือ 40% ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ไปถูกโฉลกกับเชลซีซึ่งถ้าใครจำมาได้คริสเตียนพูลิซิชเคยยิงแฮตทริกใส่เบอร์ลี่มาแล้วเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่ามันน่าจะเข้าทางเชลซีครับที่เชลซีรอสวนกลับเราแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากเห็นก็คืออยากให้ลูคูยิงประตูต่อเนื่องนะครับหลังจากยิงประตูลูตันมาแล้วเกมนี้ผมว่าจะเป็นในลักษณะ one way เหมือนเดิมครับจะเหมือนกับสถิติที่ผ่านมาครับเพียงแต่ว่าเราจะยิงเกิน2เม็ดหรือเปล่าแค่นั้นเองผมเชื่อว่าเบอร์ลี่เกมนัดแรกเสมอเนี่ยทูเคิลรู้ดีว่าเกิดจากความผิดพลาดอะไรครับนัดนี้ ก็อย่างที่บอกเลยครับเขาจะเปิดเกมรุกมากขึ้นยิ่งเปิดเกมรุกมากขึ้นเท่าไหร่หรือว่าเปิดโอกาสให้เรียกว่าเปิดโอกาสที่จะต่อเกมขึ้นไปก็มีโอกาสจะเสียบอลให้กับเชลซีเชลซีก็มีโอกาสที่จะทำประตูได้มากผมว่าเกมนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกับเกมแรกนะครับที่เชลซีไปประมาทแล้วก็โดนตีเสมอได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าเชลซีน่าจะผ่านเบอร์ลี่ได้ตัวที่อันตรายก็อย่างที่เราทราบอยู่แล้วครับเดอะไวท์แม็กนิวนะครับวูดเวกฮอสแล้วก็แม็กซ์เวลกอร์เน่แต่ตัวที่อันตรายสุดผมมองว่าวูดเวกฮอสครับผมเชื่อว่าเขาจะ bomb ใส่วูดเวกฮอสนักเตะที่สูง196เซนติเมตรซึ่ง ผมเชื่อว่าถ้าเตียโกซิลวาหลุดนิดเดียว หรือแม้กระทั่งเทโวชาโลบาที่เขามีปัญหาเรื่องของ positioning การยืนตำแหน่งอยู่แล้วเนี่ยมีโอกาสโดนลงโทษเหมือนกัน วิธีการที่จะทำได้ดีที่สุดอย่างที่บอกครับ อย่าพยายามให้เขา bomb ผมเชื่อว่าอย่าพยายามตัดฟาวล์ไอ้ลูกที่เปิดจากด้านข้างแล้วโยนเนี่ยผมว่ายังไม่น่ากลัวเท่ากับเราเสียฟาวล์ในรอบๆกรอบเขตโทษ แล้วเขามีโอกาสได้ลูกตั้งเตะแล้ว bomb เพราะฉะนั้นอย่าพยายามเสียฟาวล์เท่านั้นแหละผมเชื่อว่าเราน่าจะผ่านเบอร์ลี่ได้จอชบราวน์ฮิลตรงกลางกับการเล่นคู่กับทางด้านของแอชลีย์เวสต์วูดผมว่าพุ่งตรงนะฮะ กินขาดครับมาโตโคสิตแดกเรียบ เกมนี้ถ้าไม่ประมาทเล่นตามทรงไปอย่าเสียสมาธิกับเหตุการณ์นอกสนามเชลซีจะผ่านเบอร์ลี่ได้ครับผมว่าเชลซีจะชนะเบอร์ลี่ 2-0 นะครับแล้วก็ลุ้นว่าลูกาคูจะทำประตูได้หรือเปล่านะครับส่วนเพื่อนๆครับมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็จะโดนเบอร์ลี่เรียกว่าทำแสบอีกเหมือนเดิมหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับแล้วเจอกันอีกทีในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมคอนเทนต์ของปาล์ม3บาท5บาทนะครับ ใครไม่อยากพลาดสิงห์บลูคาเฟ่บลูซูเดย์หรือว่าคอนเทนต์อย่างเชลซีดีเดย์อย่าลืมกดติดตามช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับจุ๊ก